ก่อนจะมาขายเปิดร้านข้าวมันไก่นะคะ ก็มีอาชีพเป็นพยาบาล ตอนนี้เกษียณมาได้ปีที่ 5 แล้วค่ะ คิดไว้นานหลายปีแล้วว่า ถ้าเราเกษียณ เราคงจะต้องหา กิจการธุรกิจอะไรทำเล็กๆน้อยๆในครอบครัว ก็ซื้ออาคารพาณิชย์หลังเนี้ยค่ะ ก็เริ่มผ่อนมาตั้งแต่ปี 35ก็เป็นจังหวะเดียวกับที่ลูกเขาบอกว่าเขาไม่ไหวแล้วเขาอยู่ทางใต้เงี้ยมันเครียดก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นก็ลาออก พร้อมกับที่แม่เกษียณแล้วเราก็มาเปิดทำร้านข้าวมันไก่กัน เราเริ่มขายวันแรกๆเนี่ยลูกค้าก็ยังไม่ค่อยรู้จักนะคะ ใช้เวลาครึ่งปีกว่าจะเริ่มมีคนรู้จัก วันหนึ่งเราก็ขายประมาณ ข้าวประมาณ4 ลิตร 5 ลิตร 6 ลิตรแล้วแต่คือเราจะทำเพิ่มขึ้นเรื่อยๆไม่ได้ทำทีเดียวแล้ว ขายทั้งวันอย่างเงี้ย คือจะทำเป็นอาหารเป็นสดใหม่ตลอดเงี้ย ไอเดียไอ้ที่เราคิดว่าทำ19 บาทเนี่ยลูกเขาเป็นคนคิดเนี่ยลูกเขาบอกว่าแม่คือเราเป็นแม่ค้าใหม่ถ้าเราไม่มีจุดเด่นอะไรเงี้ยไม่มีอะไรที่มันเป็นจุดสนใจว่าอย่างเงี้ยคนเขาก็เลยไปเลยไปอย่างเงี้ยเพราะว่าเราเป็นคนใหม่เขาบอกเราก็ควรจะตั้งอะไรให้มันเป็นเอกลักษณ์ของเราอ่ะก็เลยตั้งว่าข้าวมันไก่19 บาท เราเน้นสิ่งแรกเลยคือสะอาดอร่อยถูก เราดำเนินชีวิตเหมือนเศรษฐกิจพอเพียงเราไม่มีหนี้ไม่ฟุ่มเฟือย สิ่งไหนที่ไม่จำเป็นคือในครอบครัวเราก็จะไม่สรรหามาเนี่ยพอมีเหลือเราก็แบ่งปัน คือในสิ่งนี้ไอ้สิ่งที่เราคิดว่า19 บาทเนี่ยเราก็เหมือนเราคิดว่าเราก็ แบ่งปันให้เด็กๆอะไรเงี้ยเราก็คิดว่าเราเคยพาลูกไปกินข้าวพาหลานไปกินข้าวเนี่ยเราก็ต้องสั่ง1 จานคือร้านค้าเขาไม่มาคิดหรอกว่าเด็กอ่ะก็จะต้อง1 จานจานเล็กๆเขาก็ทำจานใหญ่ๆมาให้เรามันก็กินไม่หมดมันก็ทิ้งคือครั้งแนวคิดครั้งแรกคือจะเจาะตลาดเด็ก ว่าอย่างน้อยเราก็ช่วยพ่อแม่เขาประหยัดไปได้ ก็มันก็เป็น ส่วนหนึ่งที่เราพอเราเห็นเราก็ชื่นใจ เด็กตัวเล็กๆมาแล้วก็นั่งกินข้าวมาอย่างเงี้ยมาเขาก็เรียกย่ายายอะไรเงี้ยเราก็ชื่นใจ เราไม่มีหนี้ไม่ฟุ่มเฟือยพอมีเหลือเราก็แบ่งปัน